ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับอาจารย์ประสิทธิ์คงทรัพย์นะครับ จากสวนสมุนไพรโกมารภัจจ์สหคลินิกชัยภูมิ ครับวันนี้วันอังคารที่ 20 นะครับอาจารย์ก็จะมาอัปเดตตัว ฟ้าทะลายโจรที่เพาะได้ประมาณ 1 สัปดาห์แล้วครับอันนี้เป็นกล้าที่เพาะได้ 1 สัปดาห์ นะครับ ก็สูง อันนี้จริงๆแล้วตอนนั้นไปไว้ที่ร่มเขาก็เลยยืดตัว วันนี้เอาออกมาที่มีแสงแดดแล้วนะครับ อันนี้ประมาณ1 สัปดาห์ นะ ส่วนถาดนี้ก็เพิ่ง เพาะได้ประมาณ 3-4 3 วันนะครับประมาณ3 วัน นะฮะก็งอกขึ้นมาประมาณ1 เซนติเมตรแต่ยังไม่ทั่วนะครับเพิ่งเริ่มงอก เดี๋ยวเราก็จะมีการ รดน้ำให้นะครับ แล้วก็เอาออกแดดให้มีแสงรำไรแล้วนะครับ อันนี้ก็เพาะไป2 ถาดเดี๋ยวเราไปอัปเดตไปดู ฟ้าทะลายโจรที่เราตัดชำกันนะครับ ซึ่งเปอร์เซ็นต์การตัดชำนั้น ก็ปรากฏว่าสำเร็จดีฮะ จำนวน เยอะเลยนะครับ อันนี้ กระถางหนึ่งอย่างที่อาจารย์บอก 3-4 กิ่งนะฮะเดี๋ยวเราไป เวลาที่เขางอกรากแล้วเราก็จะไปแยกอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็เยอะเลยนะครับ อันนี้ก็เก็บ ต้นที่เขาขึ้นอยู่รอบๆคลินิกนะครับรอบๆสวนไผ่ ในส่วนพวกนี้ก็เริ่ม เพาะอันไหนที่เราถอนต้นเล็กมาเราก็มาใส่ ในถุงชำเลยถุงเพาะได้เลยครับถุงเพาะ อันนั้นมีรากนะครับ แต่ส่วนอันนี้เป็นการชำ เดี๋ยวคาดว่าอีกสักอาทิตย์หนึ่งนะครับเขาก็จะเริ่มอันนี้ก็ได้ประมาณ 4-5 วันเหมือนกันนะครับหรือเกือบอาทิตย์บางจุด ในบางกระบะก็เพิ่งทำได้ 3-4 วันเหมือนกันอันนี้ครับเพิ่งทำนะครับ จะเห็นว่าไม่มีตายเลยเขาก็เริ่ม ตั้งตัวนะครับเริ่มตั้งตัว นะครับเต็มเลยครับอันนี้เดิม นะฮะไม่มีเหี่ยวเฉาหรือสลบไปเลยนะครับ อันนี้ ก็น่าจะได้กิ่งพันธุ์จำนวน เป็นไม่ต่ำกว่า 200-300 นะครับ 200-300 กิ่ง แล้วเราก็จะขยายต่อไป ทั้งการเพาะเม็ดแล้วก็เป็นกิ่งชำ นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ไม้ พวกฝรั่งกิมจูฝรั่ง หงเป่าสือนะครับ ฝรั่งสุยมี่แล้วก็จะมี จะมีพุทรานะพุทราจัมโบ้ทั้งพุทราหวานน้ำผึ้งนะครับ อันนี้ก็จะเตรียม ใส่ถุงใหญ่แล้วก็เลี้ยงเตรียมสำหรับไว้บนลงแปลงใหญ่ นะครับให้ลงแปลงใหญ่เป็นไม้ผล นะครับต่างๆอันนี้ก็เป็นฟักนะครับฟักที่ต้นนี้ดกมาก จะออกลูกให้กินตลอดนะครับมีต้นเดียวครับอันนี้ต้นเดียวนะครับ ฟัก ฟัก